สวัสดีค่ะ สาวน้อยทองหยดมากับพริบตารายงานตัวค่ะใช่ไหมลูก อ้อนอ้อนอ้อนอยู่กับใครล่ะลูก เมื่อกี้เรียกแม่มากมายเลย โอ้ดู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 พี่ทองหยิบของเรา มีการนอนสไลด์ อ้อนคู่กับพี่ทองหยิบเหรอลูก แล้วพี่ทองหยิบมานอนอะไรตรงนี้ มานอนเฝ้าพี่ทองแท้เหรอลูก โอ้ คนนี้โอ้ <laughs> แม่เดินไปไหนก็เดินตามค่ะ ทองแท่งของเราเดินกัดเท้าแม่ เดินอ้อน แต่จริงๆเขาเป็นความอ้อนของเขาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทองแท่ง เวลาเขาอ้อนแม่กิ่งเขาก็จะตุ๊ปัดตุ๊เป๋ ตุ๊ปัดตุ๊เป๋เดินตามแม่แล้วก็เดินกัดเท้าแม่ แล้วสาวน้อยคนนี้ล่ะลูก ฮะ สาวน้อยคนนี้ก็ไม่ยอมห่างจากกรง ที่ไม่ยอมห่างจากกรงไม่ใช่อะไรนะ ยังมีอาหารของพี่ทองแท้อยู่ค่ะ พี่ทองแท้อยู่ในกรง อาหารพี่ทองแท้กินไปหน่อยนึงยังเหลืออยู่ น้องก็จะคอยนั่งเฝ้าอย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้ทุกวันจริงๆ บางทีแม่กิ่งเองก็ขำกับอาการของน้อง แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่เดี๋ยวถ้าสักพักพี่ทองแท้ไม่กินต่อจริงๆ เดี๋ยวแม่กิ่งก็ต้องเอาให้เขากินค่ะ เพราะว่าเขาต้องกินให้หมด กินให้หมดให้จบ แล้วเขาถึงจะเลิกตอแย อ่ะเก่งเก่งเก่ง เก่งกับพี่เขา พี่ทองหยิบอย่าทำน้องแรงนะลูก เอ้ยเห็นไหมยอมซะที่ไหน ยอมซะที่ไหน ยอมซะที่ไหน ดูค่ะ ดูค่ะ ดูฝีมือ พี่เขาจริงๆเขาจะแค่จะแกล้งน้องนะคะ แต่ว่าน้องนี่เอาจริง น้องนี่เอาจริง ยอมซะที่ไหนตัวแค่เนี้ย ไม่เอานะลูก ทองหยิบไม่ต้องไปเล่นด้วย ไม่ต้องไปเล่นด้วยละ คนเกเร ที่เขาเป็นอาการนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ คือเขาจ้องรอของกินอยู่ แล้วพอเหมือนมีคนไปกวนเขา เขาก็จะโมโห ทำไมอะลูก ฮะ ทองหยดรู้ไหมเนี่ย ทองแม่ให้วันนี้แม่ให้น้องเขากินซองหนึ่งคนเดียวไปก่อน และเสร็จแล้วของพวกพี่ๆที่กินอยู่ข้างนอก น้องเขา ก็ต้องลงมากินอีก เพราะตอนนี้อาการของน้องคือจะหนักมาก ถ้าแม่ให้กินข้างนอกเนี่ย น้องเขาจะวิ่งกินทุกชามค่ะ แม่ก็เลยแยกให้น้องเขาไปกินในกรงคนเดียว แม่ให้น้องเขากินไปซองหนึ่ง พอกินซองหนึ่งเสร็จ พอเขากินของเขาหมดเสร็จ ข้างล่างเขากินยังไม่หมด พอแม่เห็นข้างล่างเขาพอกินกันบ้างแล้ว แม่ก็เลยปล่อยให้น้องออกมากิน พอปล่อยให้น้องออกมากินเสร็จ น้องก็วิ่งกินทุกชามเลยค่ะที่มีเหลือของพี่ๆเขา แล้วพอตัวเองกินเสร็จแม่ไปให้อาหารกลุ่มพี่ๆข้างหลังเนี่ยค่ะดูเอาดูเอา แม่ไปให้อาหารกลุ่มพี่ๆข้างหลัง พอพี่ๆข้างหลังเขากินเหลือ แม่ก็ให้น้องไปกินต่อ พอกินต่อเสร็จแล้วกลับเข้ามาในบ้านมีของพี่ทองแท้เนี่ยค่ะ ของพี่ทองแท้ที่ยังกินไปแล้วหน่อยนึงแล้วยังไม่กินต่อ น้องเขาก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนกว่าจะกินหมดน้องถึงจะเลิกลา บางทีแม่กิ่งเห็นจนแม่กิ่งขำเลยค่ะ ทั้งขำทั้งเป็นห่วงน้องว่าน้องกินเยอะเกินไป จริงๆแม่จะให้น้องกินอีกก็ได้นะคะแต่ว่าแม่ไม่อยากให้น้องกินเยอะมากจนเกินไปเพราะว่า เท่าที่แม่ดูแล้วเนี่ย แต่ละมื้อเนี่ย เท่าที่รวมๆกับที่น้องให้น้องแยกกินต่างหากแล้วซองนึงแล้วก็น้องมาเก็บกินข้างล่างเนี่ย รวมๆแล้วน่าจะเป็น2ซอง2ซองกว่าโน่นนะคะ 2-3 ซองนั่นแหละ แม่ก็เลยไม่อยากให้น้องกินเยอะจนเกินไปห่วงน้อง ก็เลยต้องพยายามควบคุมน้องตรงส่วนนี้ ขนาดควบคุมแล้วก็ยังเยอะขนาดนี้ค่ะ แต่โชคดีว่าน้องระบบขับถ่ายน้องดี น้องกินแล้วเดี๋ยวน้องก็ ถ่ายออกน้องก็เลยไม่แบบว่า อ้วนอะไรมาก เนี่ยค่ะ แต่ถ้าน้องกินน้องก็จะหายอาการแบบนี้ ถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้กินก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ เดินบนกรงพี่เขา เป็นอาม่าจริงๆลูกฮะ แต่ มันก็เป็นความน่ารักของน้องอีกทีหนึ่ง <laughs> ไปสะกิดพี่ทองแท้ค่ะโอ้ย พี่ทองแท้เขานอนอยู่ในกรง <laughs> ปีนขึ้นไปสะกิดพี่เขาทองหยดเอ้ย แม่กิ่งไม่ได้เอาน้องมาประจานนะคะแค่เอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเป็นเรื่องขำๆไปค่ะ เป็นเรื่องขำๆไปสำหรับทองหยดของเราน้องจะมีความน่ารักความขำๆนี้ได้ตลอดค่ะ ทุกอิริยาบถของน้อง เป็นความน่ารักความเอ็นดูความขำขัน ที่แต่ละวันแต่วันน้องจะเป็นยังไงมั่ง บางครั้งบางทีความน่ารักก็มีเยอะแต่แม่กิ่งก็ถ่ายไม่ทันค่ะ เดี๋ยวแม่ให้กินลูกทองหยดเดี๋ยวแม่ให้กิน พี่ทองแท้คงไม่กินแล้วล่ะถามสิถามพี่ทองแท้สิ พี่ทองแท้กินอีกไหมถ้าไม่กินหนูขอกินนะ นะ ไม่ให้กินไม่ให้กิน ปาไม่ให้กินเนี่ยค่ะ เนี่ย ก็จะไปกินของที่เขา พี่ทองแท้ยังออกไม่ได้ลูก ทองแท้อยู่ในนั้นไปก่อนนะให้น้องไปกินอาหารก่อน พี่ทองแท้ตามเคยค่ะก็สลับกับทองหยิบ เพราะว่าเขาทะเลาะกันก็ต้องแยกสลับกันเพราะว่าทองหยิบเขาอยู่ในกรงมาทั้งคืนแล้ว แล้วเดี๋ยวบ่ายๆทองหยิบทองแท้ค่อยออกนะลูก บ่ายๆค่อยออก ก็สลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยค่ะ วิธีแก้ปัญหาของเรา ท่านใดเมตตาสนับสนุนอาหารให้ทองหยดได้นะคะ หนูน้อยของทองหยดของเรา ท่านใดรักหนูเมตตาหนูสนับสนุนอาหารมาให้หนูได้นะคะ หนูไม่รู้เป็นไรค่ะหนูกินเก่งมากๆเลย แม่แม่รักและเอ็นดูหนูสนับสนุนอาหารมาให้หนูได้ค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆน้อมรับอาหารที่ผู้ใหญ่สนับสนุนมานะคะ ถ้ารักพวกเราเมตตาพวกเราก็สนับสนุนมาได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ตุ้มมุ้ยของแม่ล่ะลูก ฮะ เริ่มจะง่วงแล้วเหรอลูก ฮะ ปุ้ยมุ้ยหนังท้องอิ่มหนังตาชักหย่อนยานเหรอลูก สาวน้อยทองหยดของเราค่ะ สาวน้อยพุกปุ้ยมุ้ย ตามเคยค่ะสาวน้อยของเรา อ้อนมากอ้อนไม มานอนอ้อยส้อยนอนอุกนอนคู่กับแม่เหรอลูกหืม มานอนปลอบใจแม่ทองมาใช่ไหม วันนี้น้องทองมามี อาการอ้วกค่ะ แม่กิ่งเห็นอ้วก 2-3 ครั้ง ทองมาไม่สบายเหรอลูก ฮะ ทองมาไม่สบายเหรอลูก เป็นไรไหม เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะรอดูอาการน้องอยู่ค่ะ แล้วเห็นน้องไอด้วย มีไอแล้วก็มีอ้วก กลุ่มนี้ทำอะไรกัน ทองมาศพาน้องเล่นอะไรลูก ฮะ กระโดดโลดเต้นกัน เนี่ยค่ะเด็กๆ กระโดดโลดเต้นกันอย่างมีความสุข เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ทองเติม ทองเต็มทำอะไรลูกทองเต็มยื้ออะไร ยื้อหาอะไร